ครับเมื่อตอนที่แล้วนะครับเราก็ได้ทราบแล้วว่าระบบต่างๆในประเทศไทยหลังจากที่ เจอปัญหาค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทเข้าไปนี่อาจจะมีบางธุรกิจที่ต้องปิดตัวไปบ้างคราวนี้เราก็เข้าใจ
คือบท บทนำเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราก็พูดได้เห็นว่าพัฒนาการมันมาจากอะไรแนวคิดที่เขาคิดเขาคิดอะไรก็คือการปรับสมดุลประเทศใช้ทฤษฎีสองสูงเข้ามาคิดจะยกระดับประเทศเราเนี่ยนะคือให้การส่งออกซึ่งเป็นสมัยก่อนเรียกว่าสินค้าปฐมภูมิอะไรพวกนี้นะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ก็ยกระดับเพื่อหนีพวกอาเซียนด้วยกันต้อนรับ
ครับ
เอ อี ซี เนี่ยแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยพอตัดสินใจปรับค่าแรงขั้นต่ำไปแล้วเนี่ยคำว่าการปรับค่าแรงขั้นต่ำมันไม่ได้หมายความเฉพาะแรงงานที่อยู่ในภาคโรงงาน
นี่สิครับผมกำลังจะถามพี่โก้อยู่ว่าไอโครงสร้างแรงงานบ้านเราเนี่ย
เนี่ยอ่ะ
ตอนนี้มันเป็นยังไงครับ
คืออย่างนี้ผมก็ลองไปหาข้อมูลดูอ่ะเดี๋ยวดูที่ที่กราฟวงกลมนะจะพยายามอธิบายให้เข้าใจ
ครับ อ่า
นะฮะ
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยนะมีจำนวนแรงงานที่อยู่ในระบบเนี่ยสามสิบแปดล้านคน
สามสิบแปดล้านคน
นะฮะประชากรเรามีเท่าไหร่ล่ะหกสิบเจ็ดล้าน จุดสาม ห้า ล้านคนนะฮะ
ครับ
ก็เท่ากับ ห้าเท่าไหร่เอ่ยห้า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์มั้งอ่าห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ของ
ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ
ประชากรเนี่ยสามสิบแปดล้านคนเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ในระบบแรงงานไม่ใช่ผู้ใช้แรงงานอยู่ในระบบแรงงานนะฮะแต่นี้แยกยังไงนะฮะเขาก็แยกว่าในแรงงานนี่ก็มีเขาเรียกแรงงานในระบบกับนอกระบบ
ใช้แรงงาน อยู่ในระบบ อ่า
นะฮะแรงงานในระบบความหมายมันคืออะไรก็มีประมาณสิบสี่ล้านคนคือถ้าดูในในชาร์ตเนี่ยก็คือก้อน ก้อนเล็กสิบสี่ล้านคนเนี่ยก็คือบริเวณนี้นะฮะก็คือเนี่ย
ครับ
นะฮะก้อนเนี้ยสิบสี่ล้านคนส่วนก้อนข้างนอกนี่คือยี่สิบสี่ล้าน นะฮะอันนี้เป็นแรงงานที่ไม่อยู่ในระบบคือแรงงานนอกระบบ
นอกระบบ
นะคราวนี้คำว่าในระบบมันคืออะไรเขาบอกว่าในสิบสี่ล้านคนเนี่ย มีลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมอยู่แล้วนะประมาณสัก
อ่า
แปดจุดห้า ล้านคน นะฮะก็คือ แปดจุดห้า เนี่ย
อ่าที่อยู่ในระบบประกันสังคม
ที่อยู่ในระบบประกันสังคม นะฮะพวกนี้เนี่ยในประกันสังคมก็แน่นอนมันไม่ได้หมายความว่าค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยแต่พืช ก็ใน แปดจุดห้า เนี่ยมีประมาณสักสองล้านคนเศษๆนะฮะที่เขาบอกว่าอยู่ในระบบที่ ต้องใช้ค่าแรงขั้นต่ำแน่
อืม
อยู่ในจ่ายกันอยู่ในอัตราขั้นต่ำเนี่ยคือกลุ่มนี้โดนผลกระทบแง่ๆแล้วนะฮะอันนี้อยู่ในระบบแล้วก็ประกันสังคม
ครับ
กลุ่มต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นลูกจ้างภาครัฐนะลูกจ้างภาครัฐเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสักสามล้านคน
ครับ
นะฮะ สามล้านคนนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันคือไม่ได้ความว่าลูกจ้างภาครัฐต้องมาจ่ายสามร้อยมันก็มีสามร้อยแม่งสี่ร้อยห้าร้อยแล้วแต่แล้วแต่แต่ว่ามีกลุ่มหนึ่งละในจำนวนนี้อาจจะเป็นสัดส่วนสัก
อืม ลดหลั่นกันไป
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ที่ เป็นแรงงานที่อยู่ในการจ้างที่อัตราขั้นต่ำที่มีผลกระทบจากไอ้ค่าแรงสามร้อยแน่ๆเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็อีกประมาณ ลูกจ้างภาครัฐนี้เท่าไหร่สามล้านคนนะฮะทีนี้ก็มาถึงกลุ่มที่พูดถึงกันบ่อยๆคือ
ครับ
SME
อืม
นะฮะ SME ในระบบเนี่ยเขาบอกมีการจ้างงานอยู่ประมาณสักหนึ่งล้านคน
ครับ
นะฮะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายเนี่ยคือที่อยู่ในภาคบริการซึ่งอยู่ในระบบนะอันนี้คือแรงงานภาคบริการประเภทอื่นๆที่อยู่ในระบบยกตัวอย่างง่ายๆก็คือพนักงานที่อยู่ตามห้างสรรพสินค้าที่อาจจะยังต้องกินค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยอะไรพวกนี้แล้วก็อยู่ในระบบการสังคมนะก็ตรงนี้ก็อีกประมาณสองล้านนะนะรวมตรงนี้คือสิบสี่ล้าน
อืม ครับ อืม
นี้ไล่มาถึงยี่สิบสี่ล้านข้างนอกที่ที่เป็นแรงงานนอกระบบนะตรงนี้เนี่ยตัดแรงงานภาคเกษตรไปก่อนสิบสองล้าน
นอกระบบ อืม
คำว่าแรงงานภาคเกษตรนี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นแรงงานที่ได้รับการว่าจ้างคือคนที่อยู่ในภาคเกษตร
ครับ
ชาวไร่ชาวนาเนี่ย คือเป็นแรงงานที่อยู่ในระบบเข้าใจความหมายนะ
ครับ
แล้วแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ที่ใช้แรงงานที่ถูกว่าจ้าง
อืมอืม
คือเขาเอาตัวเขาไปทำงานอันนี้สิบสองล้านคนนะฮะ
อ่าไปทำงาน
แล้วก็จากที่เหลือก็จะเป็นลูกจ้างที่อยู่ในภาคเกษตรจริงๆสามล้านไอ้ลูกจ้างภาคเกษตรมาจากไหนคือยกตัวอย่างง่ายๆคนตัดอ้อย
ครับ
นะฮะคนขุดมัน
อืม
คนชาวสวนที่ไปกรีดยาง
ที่ทำการเกษตรจริงๆเนี่ย
แต่ไม่ใช่ทำการเกษตรจริงๆคือสิบสองล้านคนแต่พวกนี้คือเป็นพวกไปรับจ้าง
อ๋อไปรับจ้าง
พวกนี้จะอยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายขั้นต่ำนะฮะอีกสามล้านคนนะฮะซึ่งจะมีมากมีน้อยนะบางคนอาจจะ
อืม
เป็นแรงงานที่มีฝีมือหน่อยก็อาจจะไม่อยู่ในโครงสร้างไอ้สามร้อยแล้วอาจจะได้ขึ้นเกินสามร้อยไปแล้วแต่พวกที่เป็นแรงงานที่เคลื่อนมาเพื่อมารับตัดอ้อยเวลามีฤดูอ้อยมารับขุดมัน
อืม อืมอืม อืมเกี่ยวข้าว
อะไรพวกนี้นะอืมพวกนี้ก็อยู่แถวๆนี้
ครับ
พวกนี้บางส่วนเนี่ยก็จะหลังจากเสร็จหน้าข้าวหน้านาอะไรเขาขายลอตเตอรี่นะฮะอันนี้อ่ะจริงๆหรือมาขับแท็กซี่อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมส่วนที่เหลือเนี่ยอีกประมาณแปดล้านคน
อาชีพเสริม อ๋อครับ อืม
ตรงนี้เนี่ยถามว่าทำอะไรแปดล้านคนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นลูกจ้างที่เอ่ออยู่ในกลุ่มที่เป็นเรียกว่าเป็นอาชีพอิสระเช่นคนขับรถแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างแม่ค้าหาบเร่กลุ่มืขายลอตเตอรี่ที่ผมว่าเนี่ยนะ
อ ม อืมอืมอืม ครับ
คนพวกนี้ก็คืออยู่ในระบบ นอกระบบไม่อยู่ในประกันสังคม
ครับ
แล้วก็ทำมาหารับประทานอยู่ทุกวันเนี่ยแปดล้านคน
ครับ อืม
บางส่วนก็เป็นเจ้าของกิจการบางส่วนก็เป็นเจ้าของและลูกจ้าง
อืม
และบางส่วนก็เป็นลูกจ้างนะฮะอ่ะก็อีกแปดล้านคน
แปดล้านคน
แต่ที่สำคัญอีกตัวเลขหนึ่งก็คือแรงงานต่างด้าว
อืมอันนี้แหละน่าสนใจ
ต่างด้าวเนี่ยเขาบอกว่าตามตัวเลขเนี่ยอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ล้านไม่แน่ชัดเป็นตัวเลขที่มั่วๆมาก
คลุมเครือคลุมเครือ
คลุมเครือมากแต่เอาว่าแรงงานต่างด้าว สามถึงสี่ ล้านคนเนี่ยนะฮะมีที่ลงทะเบียนถูกต้องเนี่ยตกประมาณ เก้าแสน
พี่กำลังจะบอกว่าพวกนี้ร้องเพลงชาติไทยชัดหน่อย
ชัดหน่อยชัดหน่อย
ชัดหน่อยครับ
แล้วก็แล้วก็อันเนี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับอานิสงส์จากค่าแรงขั้นต่ำสามร้อย
อ่าสามร้อย
เพราะนั้นจากตัวเลขที่คุณเห็นเนี่ยก็จะพบว่ากลุ่ม SME นะที่บอกว่ามีแรงงานอยู่ในระบบหนึ่งล้านคนเนี่ยกลุ่มนี้แน่นอนจะมีแรงงานบางส่วนโดนผลกระทบจากค่าแรงสามร้อยแล้วที่เป็นข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ตอนนี้คือกลุ่มนี้
อืม อ๋อ
นะฮะ แล้วก็มีที่อยู่ในระบบที่เหลือนอกเหนือที่จะโดนผลกระทบเนี่ย ก็จะกลุ่มตรงนี้คือกลุ่มที่อยู่ในประกันสังคมแล้วก็เป็นสองล้านคนเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มค่าแรงขั้นต่ำอันนี้อยู่ตามโรงงานละ
ครับ
นะตามโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆจะอุปโภคบริโภคผลิตเพื่อส่งออกอะไรแล้วแต่นะฮะส่วนที่เหลือที่ ในลูกจ้างรัฐวิสาหกิจก็ดีนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นภาคบริการก็ดีอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆ
อืมอืม
ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะแต่ที่หนักๆมันก็จะเป็นโรงงานนะฮะแล้วก็เป็นเอ่อ
ครับ
SME ที่ว่าส่วนที่อยู่นอกระบบเนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือกลุ่มที่โดนผลกระทบคือพวกภาคเกษตร
ครับ
ที่บอกว่าเป็นแรงงานภาคเกษตรสามล้านคน
อืม ครับ
สามล้านคนตรงเนี้ยนะฮะ จะโดนผลกระทบแน่นะฮะส่วนแปดล้านคนที่อยู่ในอาชีพอิสระเนี่ยก็จะผลกระทบมันไม่ถึงแปดล้านหรอกมันก็จะถูกทอนไปเช่นคนขับแท็กซี่เขาไม่เกี่ยวจะสามร้อยไม่สามร้อยกูไม่เกี่ยว
อืม
นะมันเขาหารายได้เขาเองคนขับรถยามเงี้ยอาจจะกระทบอ่านะ
ครับ อ่ารปภ
รปภอะไรทั้งหลายกลุ่มรับจ้างทั่วไปเช่นมอเตอร์ไซค์วินนี่เขาก็ไปพึ่งค่าโดยสารมันก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกสามร้อยมากระทบ
ครับ
แต่มันอาจจะถูกเอาไปเปรียบเทียบบ้างว่า
อืม
เฮ้ยถ้าหาทำมาหารับประทานขี่มอเตอร์ไซค์ได้ไม่ถึงสามร้อยต่อวันนี่มัน
อ่า ไม่ใช่ มีข้อเปรียบเทียบมีข้อเปรียบเทียบ
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นโดยโครงสร้างเราจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้แค่ที่มาพูดกันว่า SME เจ๊งล้านรายแสนรายคนจะตกงาน ไปพูดเฉพาะ SME
อืมอืม
แต่บนข้อเท็จจริงแล้วโอ้โหมันมีอีกเยอะแยะในโครงสร้างของแรงงาน
เยอะมาก
เวลาเป็นข่าวเนี่ยก็จะพูดถึงผลกระทบตัวนี้อ่าลองดูชาร์ตต่อไปเนี่ยนะเขาก็จะไปทำตัวเลขมาว่าอ่า
ครับ อืม
ต้นทุนเมื่อมันมีการปรับ ขึ้นของค่าแรงแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลผลกระทบอะไรบ้างก็จะไปเห็นตามชาร์ตที่เห็นว่ากลุ่มเฟอร์นิเจอร์หวายจะโดนผลกระทบเท่าไหร่พลอยเจียระไนเท่าไหร่เครื่องนุ่งห่มเท่าไหร่กระเป๋าหนังเท่าไหร่อะไรเนี่ยนะแล้วก็เฉลี่ยออกมาว่าเมื่อปรับค่าจ้างเป็นสามร้อยบาทแล้วเนี่ยค่าจ้างค่าแรงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยในอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ โอ้โห
สามสิบเก้าจุดห้า นะฮะ
ครับ
ส่วนผลกระทบต่อต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะไล่เรียงไปนะบางกรณีก็โอ้โห
อืม สูงปี๊ด
อ่าแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยธุรกิจโรงแรมเนี่ยจะเห็นว่าต้นทุนเพิ่มขึ้นต้นทุนแรงงานเนี่ยเพิ่มขึ้น
ธุรกิจโรงแรม
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะพวกนี้ใช้ใช้แรงงานเยอะนะฮะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เอ่อมันก็จะทำให้ต้นทุนเฉลี่ยเขาขึ้นไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นอะไรที่สูงที่สุดละธุรกิจโรงแรมนะฮะรับเหมาก่อสร้างบ้านคือคนงานคนงานเนี่ยเขาบอกว่าจากอันนี้ต้นทุนแรงงานเฉลี่ยเนี่ยจะขึ้นไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะก็คือกลุ่มนี้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็จะส่งผลให้ต้นทุนของไอ้ไอ้ไอ้ธุรกิจนี้เนี่ยขึ้นไปประมาณ เก้าจุดแปด นะฮะ
อืม
นะในขณะที่พวกส่งออกอ่ะอย่างเฟอร์นิเจอร์หวายเนี่ยนะ
ครับ
เขาบอกว่าต้นทุน ค่าแรงเนี่ยขึ้นไปเนี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลกระทบ สิบจุดสอง
ครับ
นะก็ไล่เรียงไปแต่ทีนี้ต้องเหนือจากพวกนี้เนี่ยอย่างพูดกันเยอะเรื่องเครื่องนุ่งห่มเรื่องเครื่องหนังเฟอร์นิเจอร์ไม้ฟอกย้อมพวกนี้พวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมที่ถ้าว่าจริงๆเนี่ยเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมในเป้าหมายของรัฐบาล
ครับไม้ อืม
ที่จะไม่ใช่ทำให้มันเจริญนะที่จะ ให้มันล้มหายตายจากไป
อืม
คือเขาต้องการจะยกระดับ เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณพึ่งพาแรงงานแล้วก็ทำ
อ๋อ
เหมือน โอ อี เอ็ม อะรับตัดตามออเดอร์ไนกี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับครับ อ่าอ่าอ่า อ่าครับ
มันไม่รอดแล้วในอนาคตเนี่ยเพราะค่าแรงชาวบ้านเขาก็ถูกเหมือนกันเพราะฉะนั้นบอกมันต้องปรับตัวเพราะฉะนั้นไอ้การ
อืมอืม อืม
force ครั้งนี้พอขึ้นสามร้อยปุ๊บค่าแรงมันเพิ่มขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะ force ให้ภาคอุตสาหกรรมพวกนี้ต้องปรับตัวคือยกชั้นยกเกรดตัวเองให้ขึ้นให้ได้
อ๋อ ครับครับ
นะครับหาสร้างแบรนด์เองหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ทางออกของคุณคือ relocate โรงงานไป
อืม
เช่น
ย้ายไป
ไปนู่นแหละเขมรพม่าลาวยวนอะไรก็ว่าไปละ
ชายแดน ออกไป
นะฮะก็คือต้อง ออกไปละส่วนวัตถุดิบก็ไปแสวงหาเอาในประเทศนั้นหรือบางส่วนจะใช้วัตถุดิบจากเราส่งเข้าไปก็แล้วแต่เช่นสิ่งทอนี่ก็เอาผ้าเอาอะไรจากเราไปก็แล้วก็ไปตัดเย็บที่นู่น
ครับ อืม อืม ครับ
นะก็แล้วก็ไปใช้สิทธิพิเศษ บางอย่างในฐานะที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาเพราะนั้นก็เคลื่อนย้ายแรงไอ้โรงงานไปอยู่ตรงนู้น
อืม อืม
ก็ไม่ต้องมาพึ่งพาแรงงานในประเทศแล้ว
ครับ
แต่ปัญหาก็คืออ้าวแล้วแรงงานในประเทศในกลุ่มนี้มันจะทำไงอ่ะ
อืม
อ่าถ้าเกิดว่าโรงงานมันย้ายไปเนี่ยมันก็จะเป็นผลกระทบตามมาว่ามันจะเคลื่อนตัวยังไงแรงงานในอนาคต
อืม เนี่ยนะครับ คือผลกระทบที่เราจะต้องตามกันต่อนะครับ ในเทปหน้าว่ามันจะมีผลกระทบกับภาคอุตสาหกรรมอย่างไรบ้างนะครับ ช่วงนี้
คือมันไม่ใช่เฉพาะภาคอุตสาหกรรมอ่ะคุณ คุณอ๋อคือนอกเหนือจากภาคอุตสาหกรรมที่ว่าเนี่ยคือผมกลับมองว่ามันมีผลกระทบหลายด้านมากต่อโครงสร้างการผลิตบ้านเราแล้วก็โครงสร้างสังคมด้วยซ้ำซึ่งเดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาสรุปให้ฟังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม ครับตอนหน้าต้องคอยตามกันครับ
นะฮะ